สวัสดีครับ ทุกทุกท่านนะครับ ผู้ที่สนใจดีดพิณเนาะ พบกับสตางค์น้อยแอลหวานคือเก่าคนเก่าคนเดิมนะครับ ผู้หน้าตาดีนี่ละ <laughs> นะครับมื้อนี้ก็ อ่าสิมาบอก ตำแหน่งของเสียงพิณนะครับ ว่า ตัวนี้มันสิ มีเสียงใดแน่นะครับก่อนอื่นนะครับพิณตัวนี้มีทั้งเบิดจักเฟสเข้ามานับเบิ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าเฟสนะครับนะครับสิบห้าเฟสเป็นมาตรฐานนะครับของพิณ นะครับ สายที่หนึ่ง นะครับเอาเอาสายบนก่อนเอาสายสายที่สามก่อนนะครับสายใหญ่กว่าหมู่ สายเปล่าเสียงมีนะครับ เขากดช่องที่หนึ่งนะครับ เป็นเสียงฟานะครับฟา มีฟา ช่องที่สองนะครับเป็นเสียงฟาฟาชาร์ปนะครับ นะครับ ช่องที่สามเป็นเสียงซ่อนนะครับ ช่องที่สี่เป็นเสียง ล่านะครับ อ่า สายที่สองบัดนี้ <coughs> สายตรงกลางนะครับ เสียงที่นะครับเสียงที่แฟตนะครับ เสียงที่แฟตนะครับ ต่อไปเป็นเสียง เสียงที่เสียงที่ตรงนะครับ นะครับ ต่อไปเป็นเสียง โดนะครับเสียงโดนะครับ ต่อไปเป็นเสียงเล่ ครับ อ่าเส้นเส้นที่หนึ่งครับบัดนี้ สายเปล่าเสียงมีนะครับ กดลงไปช่องที่หนึ่งเป็นเสียงฟา ช่องที่สองเป็นเสียง ฟาชาร์ปนะครับ ช่องที่สามเป็นเสียงซอน ช่องที่สี่ เสียงล่า ช่องที่ห้า ที่ ช่องที่หกโดโดสูงนะครับช่องที่เจ็ด เล่ช่องที่แปดมี ช่องที่เก้าฟา ช่องที่สิบ ฟาชาร์ปนะครับช่องที่สิบเอ็ด ซอนแล้วก็ช่องที่สิบสอง ล่านะครับเอาซ้ำนี่ซะก่อนมันสิจำบ่ได้บัดนี้เฮาก็ฝึกไล่นะครับไล่ไปเรื่อยๆ ฝึกนิ้วเฮานำ เฮาก็ดีดขึ้นดีดลงนะครับ ฝึกฝึกนิ้วเฮาดีๆ ก่อนอื่นอาจารย์ทุกท่านต้อง ให้มันแม่นนะครับ พื้นฐานเฮาจั่งสิเป็นไวนะครับ เฮาอย่าฟ้าวรีบร้อนใจร้อนนะครับ เฮาต้องฝึกไปทีละอย่างทีละค่อยๆค่อยๆฝึกไปนะครับ ฝึกคือคือกีตาร์นี่ล่ะ ดีดขึ้นดีดลงนะครับ ให้มันคล่องนะครับ มือเฮาดีดขึ้นดีดลง ถ้าเฮาคล่องแล้วเฮาก็สิ เล่นมันก็สิม่วนนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ เฮาก็เล่น เฮาก็สิเล่นม่วนนะครับ ถ้าถ้าผู้ใดเก่งแล้วนะครับ กับบ่มีหยังหลายครับ กับเบิดส่ำนี้เนาะวิธีการ เดี๋ยวจั่งพ้อกันอีกคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ